คุณก็คือเทพของฉัน ฉันรักคุณแม่ ฉันรักคุณแม่ อะไรนะ ฉันกำลังรับทั้งสองอย่าง อย่าพลิกนะ ถ้าอยากจะเดาก็บอกมาตรงๆเลยนะ คุณมันร้ายจริงๆ กลยุทธ์ของสำนักปลาเขียวล้มเหลว วันนี้ถูกถอดออกไปแล้ว ฉันจะทำให้คุณล้มเหลวมาเลย มาเลยเอา อย่าตีฉัน ฉันอยู่ที่นี่ เอาข้อมูลทหารของฉันมาใส่ให้ไหม ใส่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  ว้าว ให้ทหารของฉันโหลดเต็มหมดเลยเหรอ พี่น้อง ว้าว ข้อมูลทหารมาอีกแล้ว เสี่ยหวัง มีหม้อใหญ่ มีหม้อใหญ่ ใครมีหม้อ อะไรมีหม้อ หม้อทองคำก็พอแล้ว หม้อทองคำราคาเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบ ศูนย์ ศูนย์ มาเลย มาแล้ว เริ่มเลย ยิงหนึ่ง ยิงสอง สุดยอด สวยงาม เราจะใช้อิฐกำจัดพิษ เกมนี้เป็นของผู้ที่แข็งแกร่ง ทำไมไม่มีใครเลย ข้างบน ยิงไปที่เกาะดำ โอเค ที่ประตูชาย ที่ประตูชั้นสองเหรอ หัวของฉันถูกยิง สุดยอด เท่มาก ควรจะเคลียร์แล้ว เลเวลศูนย์เหรอ เลเวลศูนย์ นี่มันเกมอะไร เลเวลศูนย์ แพ้อะไร สามจุดแปด ล้าน ชายและคนรัก อันนี้ อีกอันหนึ่ง หัวแก่หนึ่งล้าน โอเค ราคาเท่าไหร่ สิบสามจุดเก้า ล้าน ให้คุณอันหนึ่ง ลุงชวนสู้ๆนะ รับทราบท่านนายกอง คุณรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การลงโทษเหรอ แต่สำหรับคุณมันคือรางวัล ฉันสนุกกับเรื่องนี้จริงๆ ฉันอยากจะบอกอะไรท่านนายกอง มาเลย ฉันจะเพิ่มทองคำ สามทองคำท่านนายกอง ถ้าคุณขอมา ฉันก็จะใส่ให้ มีทองคำแล้วเหรอ มีแล้ว ใส่แล้วก็ใส่ไปเลย ตรงๆท่านนายกอง มีใครไหม ยิงหนึ่ง หญิง สวยงาม พวกเขาร่วมมือกันเหรอ ใส่กระสุน รีบให้ท่านนายกองเอาออกมา ท่านนายกองเอาออกมา ฉันจะให้โอกาสคุณ ฉันจะให้คุณรู้สึกถึงความหวัง ฉันจะทำให้คุณคาดหวัง เอาออกมาแล้วจะผ่าน เริ่มยิงแล้ว พวกเขาสองคนพี่จางท่านนายกอง ยิงชุดหกเลื่อนขึ้นหนึ่ง มีแฟลกท่านนายกองระวัง เผชิญหน้า มาแล้วท่านนายกอง ยืนยันตลาดมืด ยิงหนึ่ง ที่ไหน ซ่อนอยู่หนึ่ง สุดยอด เจ้านายซ่อนอยู่ ท่านนายกองยอมแพ้ พวกเขามีปืนแค่สองกระบอก ใช่มีสองทีมทางนั้น แล้วก็สองทีมทางนั้น เราได้สู้กับทีมหนึ่งตรงกลาง สู้กับไอ้นั่นแล้วก็ห้าทีม พอดี ฉันจะทิ้งของให้คุณอีกนะ ท่านนายกอง โอเค รับไปแล้ว รับไป ให้พวกคุณดูไม่มีเบื้องหลัง ไม่มีเบื้องหลัง วันนี้จะหักคะแนนแค่เล่นเกมเดียว กระสุนปืนสั้น สิบสี่ ล้าน เกมแรกของ Red Smoke ศูนย์ เกมที่สองก็ศูนย์เป็นเกม ศูนย์ สอง สามจุดห้า นาที เราก็เริ่มรอ Red Smoke แล้ว มาให้พี่น้องหมุนดูก่อน ให้พี่น้องหมุนดู หมุนหนึ่งรอบ ช้าช้าแบบนี้ หมุนหนึ่งรอบ อีกรอบ ปกติโทรศัพท์นี้ อีกรอบ